มิลลิสร้างตำนานอีกครั้งบนเวทีระดับโลก นอนกราบคนดูหลังเจอแบบนี้ มีชื่อเสียงโด่งดังสนั่นโลกแล้ว สำหรับมิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล แรปเปอร์สาวไทยชื่อดังที่อายุยังน้อยแต่ใจใหญ่มาก แถมเก่งมากเวอร์ คว้าใจแฟนคลับไปทั่วโลก และทัวร์คอนเสิร์ตมากมาย สร้างตำนานความประทับใจมาแล้วบนเวที Coachella มาแล้ว ล่าสุดมิลลิขึ้นเวทีในงานเทศกาลดนตรี Head in the Clouds Festival ที่ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย พร้อมกับสร้างช็อตประทับใจอีกครั้งคือการแสดงโชว์กระโดดเชือกบนเวที นอกจากนี้ก็ได้ก้มกราบคนดูนับร้อยคนด้านล่างเวทีหลังจากที่ตะโกนชื่อมิลลิ นับได้ว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงไทยที่เก่งและแกร่งมากๆ ขอตบมือให้รัวๆเลย